นับหนึ่งกันไหมด้วยหัวใจตรงกัน เริ่มต้นที่รักกัน จนวันสุดท้ายของลมหายใจ รักอย่างที่ฝัน ที่หวังไว้ในใจ ไม่ขอมากเกินไป แค่มีเธอคนนี้ เป็นเดือนประดับใจ อยากให้จบสวยเหมือนในนิยายมานับหนึ่งกันไหม ด้วยหัวใจตรงกัน เริ่มต้นที่รักกัน จนวันสุดท้ายของลมหายใจ รักอย่างที่ฝัน ที่หวังไว้ในใจ ไม่ขอมากเกินไป แค่มีเธอคนนี้ เป็นเดือนประดับใจ อยากให้จบสวยเหมือนในนิยาย นับหนึ่งกันไหม เมื่อหัวใจตรงกัน เริ่มต้นที่รักกัน จนวันสุดท้ายของลมหายใจ รักอย่างที่ฝัน ที่หวังไว้ในใจ ไม่ขอมากเกินไป แค่มีเธอคนนี้ เป็นเดือนประดับใจ อยากให้จบสวยเหมือนในนิยาย เป็นรักแท้ตลอดไป
อ้าว
Welcome everyone to One World
One Sky Concert
One Sky.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเสิร์ตแรกของอันดาและก็ลูกแก้วนะคะ One World One Sky Concert
อืม พวกเราก็ตื่นเต้นมากเลย super excited. Anyone excited?
ว้าว
Yeah.
ใช่ พวกเราตื่นเต้นมากมากวันนี้เลย
ก็คือไม้ตรียาว
แบบมากมาก
อื ม ก็วันนี้ดีใจมากเลยที่ทุกคนมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วเราก็มี inter fan ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ มีทั้งไทยแฟน ทั้ง inter fan แล้วก็มีแฟน ๆ จากทาง live streaming ด้วย
อ่านั้นเราก็ต้อง 大家好
大家好 Hello
Mabuhay
Xin chào Hello everyone นะคะ Welcome to our first concert
อืม ก็อันนี้เพลงแรกนับหนึ่งไปด้วยกัน
ใช่ อยากจะมีคำถาม
ว่า
ว่าคิดถึงกันไหมคะ ว้าว
โอ้ 是我想你们啊
ว้าว um do you miss us? Louder. ว้าว
Yeah.
ยังอะ
อืม
จะบอกได้ยังอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเพราะว่าพี่อันดาน่ารักแล้วก็แฟนๆทุกคนก็น่ารักก็จะบอกก็ได้
ไหนมันเป็นยังไง
เหตุผลที่ทำให้ลูกแก้วรู้สึกตื่น รู้สึกมีพลัง
เพราะ
because เพราะ
because
ทำไมหัวเราะดังจัง
คือมีมีอะไรตลกหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวสิ สิ่งนั้นก็คือ
คือ
กูกูเพราะว่า สำหรับลูกแก้ว
เธอ
ยังไม่ทันไรเลย
คือรีบเคมไปหน่อย เอาใหม่
รีบเค็ม
ใช่ค่ะ
เพราะว่า เธอคือ
กาแฟในตอนเช้า
กาแฟ ในยามเช้า เธอคือแสงจากดาวที่อ่อนหวาน เธอคือสายลมพัดยามอ่อนล้า เธอคือกาแฟในตอนเช้ายิ่งนานวันยิ่งฉันต้องมีเธอ เพิ่มเติมมากกว่าเธอคือไฟที่ให้ไออุ่นฉันในคืนที่หนาวเย็นคือคนเดียวที่อยากจะได้เห็นและฉันลืมตาไม่เพียงพอกับการได้มีเธอมาใช้ชีวิตด้วยกัน เปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้ไม่มีอีกแล้ว เพื่อนที่จะไว้ใจ เหลือเพียงแต่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรักไว้ไม่ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรอย่างนั้น ก็แค่ทำว่าฉันไม่เคยพูด ไม่ได้หวังว่าเธอจะก็มองคนธรรมดา ไม่ได้คิดคว้าดาวที่อยู่บน ฟ้า แค่คนเดินดินคนธรรมดา ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่าใด ไม่ใช่ผู้วิเศษ อย่างใครๆ มีแต่ตัวและหัวใจ เท่านี้ ที่พอจะให้เธอ ฉันว่าเราหยุด ก่อนได้ไหม ก่อนจะสาย ไป ก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลงหนึ่งคำพูดได้ไหม ว่าเสียใจ เรายังคงรัก ก่อนที่ไหม ก่อนจะสายไป ก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเป็นคำพูดรักว่าเรายังคงรักกันเหมือนเดิม Sayonara from friends to girlfriend. เธอจะอยู่ตรงนั้นแสนไกลใช้เวลาเดินขึ้นไปเท่าไรมันก็คงไม่พอแต่ต้องมองหาเธอจากตรงนี้ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรู้เธอมีอยู่จริงข้างบนตรงนั้นใช่ไหมฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจได้พบกัน
สวยมาก
อยากรู้ในเวลานี้ข้างบนนั้นสบายดีหรือเปล่าเธอจะอยู่อย่างไรบอกกับฉันให้รู้ทีหรือเธอจะอยู่ตรงนั้นแสนไกลใช้เวลาเดินขึ้นไปเท่าไรมันก็คงไม่พอแต่ต้องมองหาเธอจากตรงนี้ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอมีอยู่จริงข้างบนตรงนั้นใช่ไหมฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจได้พบกัน
รักของพวกเราหมายความว่าทุกคนนะคะ
Our love means everyone. ก็การเดินทางของพวกเรานะคะมีทั้งร่วมทุกข์และก็ร่วมสุขไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ แต่พวกเราก็ยังมีกันและกัน
อืม
พวกเรายังมีน้อง น้องยังมีพี่
เน่
เอ้ย
แล้วเราก็มีทุกค
ทุกๆคนนะคะ
น ว่าแต่พี่อันดาจำตอนแรกได้ไหมคะที่เราเจอกัน Do you remember the first time that we met?
Of course ต้องจำได้สิคะ ว่าแต่ถ้าจำได้แบบนี้ต้องถามว่า น้องเกียวของพี่
เฮ้ย
ว่าแต่เกี๊ยวอันเนี้ยกินได้ยัง แปลว่าถูกใจ
บ้าน่ะบ้าจริง
บ้าจริง
เออ แต่ว่าความทรงจำของพวกเราเนี่ยยังมีอีกเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีทุกๆคนอยู่ตลอดการเดินทางของพวกเราด้วย
ใช่ค่ะ You guys are in our journey. We grow together.
Yes. งั้นพวกเราไปย้อนดูความหลังความทรงจำของพวกเรากันดีกว่าค่ะ
อันนี้คือ flash flashback
flashback แบบปุ๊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 บนี้เลย
อ๋อ เหมือนเพลงชลาลัยนะคะ อุ้ยอะไรอ่ะมาแล้ว
ไว้
ใช่
งั้นเราไปดูกันเลย Let's go.
Let's go.
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ Thank you so much เซีย
I don't know how to say thank you that is enough for this the love that you guys give us. ขอบคุณมากๆนะคะ
ทุกคนเป็นพลังที่สำคัญของพวกเรามากนะคะ You guys are the power. You are our inspiration, and I want to say that you you really important more than we could say it. You are everything for us. You keep us um, working on, and you give us a lot of energy every day. You you are the flashlight that bring we here today, and I'm very glad. I'm very proud to be loved by you, and we also want to say that as long as we exist, you will be loved.
You will be loved. ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆอย่างที่มอบความรักให้กับพวกหนูทุกคนคือสิ่งที่มีค่ามากๆสำหรับพวกหนูทุกคนทำให้พวกหนูอยากเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็พยายามทำให้ดีขึ้น ไม่ได้ร้อง no หนูจะร้องทุกทุกเวทีไม่ได้
พวกเราอยากจะบอกว่า
ขอบคุณมากมากค่ะ
ทุกคนเก่งที่สุด ทุกคนสวยงามที่สุด You guys are the best. You guys are the most beautiful. You are amazing. You 太棒了 You know, right?
<laughs> ริ้วๆนะ ก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงหมด แต่ว่าอยากจะบอกว่ารักมากๆนะคะ แล้วก็จะรักตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณที่อยู่กับพวกเรามานะคะ ขอบคุณค่ะ Love you so much.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อยากจะขอบคุณลูกแก้วที่เป็น partner ที่ดีกันนะมาเสมอ ตั้งแต่อย่าสิอย่าจ้องเด้คือที่แค่
โอ้
ก็อยากจะขอบคุณลูกแก้ว ตั้งแต่วันแรกที่ที่มีกันและกันแล้วก็จับมือร่วมทุกข์ร่วมสุขในหลาย ๆ รอบแบบทำทุก ๆ อย่างด้วยกันเติบโตด้วยกัน แล้วก็ มันอาจจะมีบางทีที่เหนื่อยบ้างท้อบ้าง แต่พอเราก็จับมือด้วยกัน แล้วก็ช่วยกันไปเรื่อย ๆ มันก็ทำให้เรามาถึงทุกวันนี้ได้ ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่น่ารักค่ะ ขอบคุณนะคะจับมือกันตลอดไป
Yeah. ก็ขอบคุณพี่อันดานะคะ พี่อันดาเป็นพี่สาวที่เก่งมาก มีพลังเยอะมาก แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับทุกคนนะคะ พี่อันดาก็จะคอยแบบ build good vibes you know แล้วก็ยิ้มหวานๆของพี่อันดานะคะทำให้ทั้งตัวลูกแก้วเองแล้วก็แฟนๆทุกคนสดใส ก็อยากจะขอบคุณพี่อันดาที่คอยเติบโตไปด้วยกัน แล้วก็จับมือกันทำตามความฝัน ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็อยากจะขอบคุณครอบครัวด้วยนะคะ ครอบครัวที่คอยสนับสนุนหนูมาตลอดที่ไปรับไปส่งคอยช่วยดูแลหนูคอย support หนูในทุกๆเรื่องทุกๆ ครั้งก็ขอบคุณมากๆนะคะ รักนะคะ
ขอบคุณครอบครัวนะคะ ลูกแก้ว Family นะคะ ครอบครัวลูกแก้วใหญ่มาก
ใช
มีทั้ง่ เอ่อคุณพ่อคุณแม่ พี่ลูกไม้ แอล แอล ลูกโลก ชาวนันกมล แล้วก็ทุกคนที่ support พวกหนูนะคะ ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เป็นครอบครัวกัน
ครอบครัวเดียวกัน
แอล เค Family นะ Our Family อืม
ขอบคุณทุกคนที่เป็นครอบครัวของเรานะคะ รักมากๆนะคะ แล้วก็จะดูแลให้ดีค่ะ
ไอนี่
ไอ้นี่มัน love you นะคะ
เตียม Thank you.
ค่ะ ขอบคุณโบย่าสนับสนุนที่สนับสนุนคอนเสิร์ตของพวกเราอันดาลูกแก้วในครั้งนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี
ขอบคุณ
เอ็ม Center ผู้สนับสนุน
Center
production แสงสีเสียงที่สวยๆ แบบนี้ให้พวกเรานะคะในคอนเสิร์ต สวยไหมคะทุกคน
สวย และก็ขอขอบคุณ Bravo บี เค เค นะคะ ที่ให้เรามาสถานที่จัดงานที่สวยและยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้
ขอบคุณ Creative Dance Studio ขอบคุณครูแม็กคุณครูทุกคน พี่ๆแดนเซอร์ทุกคนเลยนะคะ ก็ที่ช่วยสั่งสอนพวกหนู ช่วย train ให้พวกหนูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้โชว์นี้มีความสุขสนุกแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณ Contact Lens ฮาบ้าคริสทีนที่ทำให้ตาของพวกเรานะคะ ปริ้งปริ้งไปด้วยกันอ่า
ขอบคุณ Star Lab ผู้สนับสนุนหลักของเราในครั้งนี้นะคะ แล้วเราสองคนมีอะไรจะบอก ว่าพวกเราสองคนนั้น ได้เป็นพรีเซนเตอร์คู่แรกด้วยค่ะ
และก็ขอขอบคุณ ยาดม อัญญา อัญมณี
ขอบคุณชุดสวยๆจากวานิตี้นะคะ
ขอขอบคุณ cushion มูมี่ที่ทำให้เราแบบหน้าเนียนสวยใสในวันนี้นะคะ
ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะ ที่มาหาพวกเราแล้วก็มาสร้างความทรงจำเติบโตไปด้วยกันแบบนี้นะคะ ขอบคุณท้องฟ้าของอันดา ลูกๆของลูกแก้วชาวนันกระมอที่น่ารักขอบคุณนะคะ
ลูกๆของแก้ว
วันนี้นะครับก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของอันดาลูกแก้วนะครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ที่มาร่วมสนุกกันในครั้งนี้ แล้วก็สนับสนุนน้องๆเสมอมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินท่านใดของค่าย Star Hunter รวมถึงอันดาลูกแก้วที่เก่งมากๆในวันนี้ อยากชื่นชมด้วยว่าเห็นตั้งแต่วันที่เราได้เริ่มโปรเจกต์แล้วก็วันที่เราได้เริ่มนัดซ้อมอย่างที่เมื่อกี้นุ่นแพรวาพูดเลยครับว่าพวกเขาคิวงานแน่นมากนะครับ แต่ก็ยังสามารถทำโชว์ออกมาได้ดีขนาดนี้ แล้วก็ออกมาได้สมบูรณ์แบบนั่งดูอยู่ข้างหลังแล้วก็ประทับใจ แล้วเพลงใหม่น้องๆ ทั้งสามเพลงเพราะไหมครับอ่าเห็นไหมเตรียมเตรียมชม เอ็ม วี ใช่ไหมเออ
ก็ต้องมีให้แล้วนะฮะรุ่นนี้ ที่สำคัญก็คือวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณในส่วนของไทยแฟน inter fan แล้วก็สปอนเซอร์ทุกๆเจ้าที่คอย support ให้กับอ่าบ้านอนันต์กมลบ้านลูกโลก บ้าน ท้องฟ้านะฮะ ตื่นเต้นเนาะบางทีก็ไม่ค่อยได้มาพูดบ่อย <laughs> ดังนั้นเนี่ยต้องขอบคุณมาก ๆ อยากให้ทุกคนได้ support กันไปยาว ๆ นะฮะ แล้ววันนี้ขออนุญาตแจ้งข่าวดีอ่ะขึ้นให้ดูเลยแล้วกันนะ แจ้งข่าวดีนิดนึงนะฮะ วันนี้ทราบอยู่แล้วว่าเรามี brand ambassador หรือว่าเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพรีเซนเตอร์ใหม่ กับผลิตภัณฑ์ Star Lab Pro Skin ขอเสียงต้อนรับและปรบมือดัง ๆ ให้กับอันดาและลูกแก้วด้วยนะครับ และทั้งคู่นะฮะก้าวเข้าสู่การเป็น brand ambassador แล้วก็พรีเซนเตอร์กันเร็ว ๆ นี้ และที่สำคัญหลาย ๆ คนรอคอยซีรีส์ใหม่ถูกต้องใช่ไหม วันนี้นอกจากเราจะมีข่าวดีกับการเป็น brand ambassador นะครับ หรือว่าพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์ Star Lab Pro Skin ผลิตภัณฑ์เพื่อผิวไม่ว่าจะเป็นเซรั่มและก็ครีมแล้วนะครับ จะขอประกาศข่าวดีว่าภายในปีนี้คุณจะได้พบกับซีรีส์คู่อันดาลูกแก้วครับ ซึ่งผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนั่นก็คือ Star Lab Pro Skin วันนี้ขอบอกนิดนึงนะว่าเรามีแคมเปญพิเศษในการจัดจำหน่าย Star Lab Pro Skin ทั้งหมด ห้าพัน เซตแรก ย้ำนะฮะ ห้าพัน เซตแรก เงินมอบให้กับการผลิต การผลิตซีรีส์ให้กับอันดาและลูกแก้วครับ ดังนั้นทุกคนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใครที่สนับสนุนแบรนด์ Star Lab Pro Skin นะครับ ทุกๆเซตคุณจะได้พบกับซีรีส์ในปีนี้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นช่วยกันอาจจะ พี อาร์ ด้วย ช่วยกันซื้อด้วย หรือว่าจะไปติดแท็กใน TikTok ใน สาม เดือนนี้หากครบ ห้าพัน เซตนะครับ ฝากบอก inter fan ด้วยนะครับ ช่วยกันซื้อ ห้าพัน เซตนี้เป็นความพิเศษที่จะเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะภายในสิ้นปีนี้กับ ห้า ตอนพิเศษ ซีรีส์อันดาและลูกแก้ว by Star Lab Pro Skin ครับ ขอบคุณครับ